รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
อ่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของช่องเฮียบังพลังใบด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมใหม่นะครับ เกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ ที่มีชื่อเกมว่า Battleground Royale นะครับ เกมใหม่ของค่าย พี จี เกมนี้ได้ยินมาว่าแตกไวมากนะครับผม วันนี้บังลองมาเล่นกันหน่อยครับผม เมื่อวานก็บวกไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเข้าไปดูไปติดตามกันที่ช่องของเฮียบังพลังใบ วี สาม ได้เลยนะครับผม วันนี้มีทุนมา ห้าสิบ บาทนะครับ จะแตกไหมวันนี้ไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆหวานเจี๊ยบแน่นอนครับผม อ่ะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับ คลิปนี้บังทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม อ่ะ ไปเลยครับผม อย่าไปหยอง อย่าไปหยองลูก เทอร์โบเลย อย่าไปหยอง อยากเจอ อยากเจอ เออ อยากเจอ เออ อยากเจอมาดิ สวย มาดิ มาดิ ลุ้นมาดิ มาดิ มาดิ ลงมา ลงมา อุ้ย มา มา โอ้โห ยาวๆลูก ยาวๆ สวย โอ้โห อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อย่าไปหยองลูก อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โอ้ย อย่าไปหยอง อืม อย่าไปหยองลูก อย่าไปหยองอืม สวย ไป ไป อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โอ้ย ล้ำมาว่ะ เฮ้ย เกิน เกิน โอ้ย อะไรเนี่ย ไม่หยองอยู่แล้ว สำหรับบังอ่ะ ทุนน้อย แต่ร้อยนะจ๊ะ บอกก่อน ไป สวย กดยาวๆเลยลูก กดยาวๆเลย เทอร์โบเลย อย่าไปรอ รอทำไม สวยสวย ยาวๆหน่อยลูก ยาวๆหน่อย อุ้ย ว่าวเยอะละ ว่าวเยอะนะ เฮ้ย อย่าไปทำอย่างนั้นดิ บังตกใจ บังตกใจ อ่ะ ใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้ว บังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้บังด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บังด้วยนะครับ และไปติดตามช่องหลักของบังด้วยนะครับ ช่องเฮียบังพลังใบ วี สอง เอ้ย เฮียบังพลังใบ เฮียบังพลังใบนะครับผม ช่องของบังเองนะครับ อันนั้นเป็นช่องหลักนะครับผม เข้าไปติดตามชมให้บังด้วยนะครับ ไปติดกดติดตามของบังด้วยนะครับ ไปครับผม บังจะทำอยู่ประมาณสอง สองช่องสามช่องเนี่ยครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม บังทำคลิปดีๆแน่นอนครับผม ดวงไม่มีอ่ะอาศัยใจอย่างเดียว <laughs> เฮ้ยอย่าไปหยองเน่อย่าไปหยองเทอร์โบไป โอ้โหหมาจัดไหมจัดจ้านจัดจ้านยาวไปลูกสวย อืมยาวไปลูกยาวไป โอ้ย อืม อืม อืมไปลูกไปยาวๆยาวๆหน่อยดิ เออสวยลงมา สวย ลงมาสวย อืม เออสวย สวย อืม ไปจ้า มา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 ไหมมาโอ้โหสวยมาไหมมา มาไหมมาไหมโอ้โหล้ำมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยแค่นี้ก็หล่อแล้วไปจ้า ยาวไปลูกยาวไปลูกยาวไปลูก โอ้ยสวยโอ้โห โอ้โห สวยครับ ชุดนี้มันยังหล่อโอ้โห ลงมา โอ้โหหก อืมไปเซตหนึ่งเซตหนึ่งมาดิมาไหม มาไหม มาไหมเอาไปยาวๆลูกเอาไปยาวๆ โอ้ยเซตนี้บวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่ บวกเท่าไหร่ อืม จะสวยโอ้โหสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะทุกคนนะ อ่า ไปต่อไปต่อ ยาวไปยาวไปบังไม่ยอมอยู่แล้วยาวไปลูกยาวไปลูกอย่าไปกลัวมัน อย่าไปหยองด้วยอย่าไปหยองอย่าไปหยองด้วย ไม่หยองอยู่แล้วมาดิคูณสิบ มาคูณสิบเอ็ดมาคูณสิบสองโอ้ย หลายกาดนักหนาหลายกาดนักหนา อืมโอ้ยบังบอกแล้วมันแตกไว โอ้แตกอย่างไวเลยเกมเนี่ย โอ้ยโอ้โห เนี่ยได้ทุนคืนแล้วนะเนี่ยห้าสิบบาทที่เหลือเป็นกำไร หาจิบเบียร์เย็นๆด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ไม่รีบนะไม่รีบนะเล่นไม่รีบก็ หล่อเลยครับทุกคนเล่นไม่รีบก็หล่อครับ โอ้ย สวยโอ้โห นี่ยังไม่หมดนะทุกคนเหลืออีกสี่นะเหลืออีกสี่ จ้ะยาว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 ไปลูก ยาวไป มาลงมาสวยโอ้ย สวยอีกไม้หนึ่ง ลงมาอีกไหมโอ้ย จ้ะไปจ้ะเฮ้ยเซตนี้หล่อเลยมาลงมา สวย ได้นะ ท้าขอยาวๆหน่อยดิ โอ้ย หล่อแล้วหล่อแล้วแค่นี้ก็หล่อแล้วโอ้ยบวกร้อยกว่าบาท โอ้ยโคตรเฟี้ยวทุกคน ทุนห้าสิบบาทนะเนี่ย ทุนห้าสิบบาทนะทุกคนไปจ้ะ อือหืออีกไม้หนึ่ง เที่ยวหนึ่งจ้ะ ไปครับผม ไปจ้ะ โอ้โห ต่อครับผม อีกไม้หนึ่งจ้ะ เที่ยวหนึ่ง ไปครับผมอย่าไปหยองอย่าไปหยองโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ไปจ้ะ อีกไม้หนึ่ง เที่ยวหนึ่งนะ โอ้ย ไปจ้ะอย่าไปหยองอย่าไปหยองมาแล้วมาแล้วทุกคน สวยโอ้โห เซตนี้นะเอามาอีกแล้วโอ้โห หลงมาอีกแล้วยาวยาวเซตนี้ยาว อือ ได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้โห อ่ะเลิกทุกคนโอ้ยทุนห้าสิบบาท กำไรร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยเล่นดีๆนะ โอ้ยไม่รีบไม่ร้อน หวานเจี๊ยบแน่นอนทุกคนอ่ะ เดี๋ยวบังขอตัวก่อนนะครับใครที่เข้ามาชมคลิปบังแล้วบังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บังด้วยนะครับช่องเฮียบังพลังใบ วี สาม นะครับแล้ว ฝากไปกดติดตามช่องเฮียบังพลังใบด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้บังขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บังไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ